รมศาสตร์ทั้งทีครับทุกคนยังไงมันก็หนีไม่พ้นการเมืองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะพาทุกคนมาพูดถึง เพื่อนๆนักศึกษาปัจจุบันกันบ้างว่าเวลาผ่านไป ห้า ปีเนี่ยนักศึกษาธรรมศาสตร์เราทำอะไรกันอยู่บ้าง ก็ขอเริ่มที่การแนะนำตัวก่อนละกัน เริ่มจากทางเฟรมก่อนก็ได้ว่าตอนนี้เป็นใครทำอะไรกำลังทำอะไรอยู่บ้างครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเฟรมนะคะ ปัจจุบันถ้าเป็นกิจกรรมในมอ ก็ทำล้อการเมืองอย่างเดียวค่ะ แต่ว่าก็มีทำข้างนอกบ้าง แต่ว่าแบบอาจจะไม่ใช่งานหลักของหนู
ล้อการเมืองนี่เขาทำอะไรกันบ้างนะครับ
คือล้อการเมืองจริงๆทำทุกอย่าง คือถ้าแบบว่าภาพจำคือล้อก็จะเขียนป้ายผ้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าจริงๆแล้วล้อมันก็จะมีงานที่เป็นพวกคอนเทนต์อะไรอย่างงี้ด้วย ลงบ่อยๆอะไรอย่างงี้ค่ะ ทำแล้วแต่เลยว่าจะมีแบบ อ่าประเด็นอะไรในสังคมแล้วก็ทำล้อให้มันมีความล้อเลียนเสียดสีอะไรอย่างงี้ค่ะ
ต่อได้เลยครับคุณหลี
ครับก็ชื่อหลีนะครับ ก็จริงๆเป็นนักศึกษาปกติแหละนะเรียนอยู่นิติศาสตร์นะครับ แล้วก็เอ่อก็สนใจเรื่องการเมืองสังคมเนาะแล้วก็คิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่ใจสังคมอ่ะถ้ามันขาดสิ่งเหล่านี้หรือน้อยที่สุดขาดคนที่สนใจเนี่ยมันก็มันก็ดูมืดบอดในในในโดยเฉพาะยิ่งในมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นพื้นที่ลองผิดลองถูกเนาะเพราะจริงๆผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้แหละมันทำให้เรา เรามีชีวิตได้ต่อเนาะมันเหมือนน้ำมันหล่อลื่นให้กับสังคม ก็ก็เลยสนใจเรื่องแบบนี้ แล้วก็จริงๆทำกลุ่มกิจกรรมในมออยู่ สองสาม อย่างเอ่ออย่างแรกเนี่ยทำ แซป Social Administration Policy Hub นะเป็นกลุ่มซึ่งเอ่อ ชวนนักศึกษาเนาะมาคุยมาสนทนากันเรื่องนโยบายสาธารณะ วาดฝันเรื่องอนาคต แล้วก็เอ่อเราจะทำให้มันเป็นจริงได้ยังไง อีกอีกอีกส่วนหนึ่งก็คือทำเออจริงๆช่วงนี้ทำ เอ่อเป็น part หนึ่งในมหกรรมระพีวิชาการของคณะนิติศาสตร์ ชื่อฝ่ายว่าลานน้ำชาประชาชน ลานน้ำชาก็เป็นเวทีเสวนาในการที่จะเอาประเด็นที่แหลมคม เอาประเด็นที่สังคมกำลังถกเถียงกันอยู่มาพูดคุยบนพื้นฐานว่าเราเราเชื่อมั่นว่าในมหาวิทยาลัยมีเสรีภาพทางวิชาการ เพราะฉะนั้นเราเลยหยิบเรื่องที่แหลมคมออกมาพูดคุยทำความเข้าใจกับสังคม หรือให้สังคมปะทะสังสรรค์ความคิดกันเนาะเราก็เป็นพื้นที่ในการที่จะ สื่อสาร แล้วก็ร้านน้ำชาจะมีงานนะครับขายของกันเลย <laughs> วันที่ สิบเก้า ตุลานะครับ ที่ท่าพระจันทร์เป็นงานเสวนาเนาะ ก็จริงๆในมอมีประมาณนี้เนาะแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็เคยทำ บี วอท อะไรเงี้ยก็พอเข้ามหาวิทยาลัยก็ก็ห่างๆไปบ้างแต่ว่าก็ยังติดตาม
ชื่อฮันโยค่ะเอาจริงๆเป็นเด็กซิ่วคือถ้าในวัยเดียวกันเนี่ยก็ควรจะจบไปได้แล้วฉันก็เป็นอีแก่คนหนึ่งที่ยังมาเรียนอยู่ที่นี่ดังนั้นก็จะขอเล่าจากงานข้างนอกก่อนละกันที่เออเราทำในช่วงก่อนที่จะกลับมาเรียนมหาลัยอีกครั้งก็คือตอนนี้เป็นหนึ่งใน part ทำงานของเบิกบานเฟสซึ่งเป็นเอ่องานอีเวนท์ที่ก็ทำ งานฐานชุมชนบนเอ่อฐานสุขภาวะ well-being อะไรเงี้ยค่ะคือมองว่าเอ่อการเยียวยาเพื่อสุขภาวะที่ดีเนี่ยก็เป็นความเป็นธรรมอย่างหนึ่งในสังคม ตอนนี้ก็เรียนอยู่คณะวิทยาการเรียนรู้และศึกษาศาสตร์ปีสอง
โอเคครับ ถ้างั้น เรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเนี่ยเห็น เฟรมพูดว่ามาจากทางล้อการเมืองถูกต้องไหมครับ ก็เมื่อเราพูดถึงเรื่องการแสดงออกของนักศึกษาโดยเฉพาะนักศึกษามธเนี่ย เพราะงั้นเนี่ยอยากจะให้เฟรมเล่าหน่อยว่าการแสดงออกของนักศึกษา หรือว่ากิจกรรมของนักศึกษาเองเนี่ยคิดว่ามันสามารถสะท้อนหรือสื่อสารออกไปทางสังคมได้ยังไงบ้าง สามารถคิดว่าสังคมเนี่ยมันรับฟังหรือว่าได้เห็นอะไรจากการแสดงออกของนักศึกษามากน้อยแค่ไหน แล้วก็ที่เราทำกันในปัจจุบันเนี่ยเราทำผ่านรูปแบบไหนยังไงบ้างครับ
อ่าถ้าเป็นแบบว่าที่มันเห็นได้ชัดเจนอะไรเงี้ยค่ะรู้สึกว่า คือมันต้องมันจะเป็นกิจกรรมที่ทำผ่านเหมือนสภาอมทของมหาลัยแต่ว่า จริงๆแล้วถ้าแบบดูจริงๆเหมือนมันจะเป็นเหมือนเราก็เห็นแหละว่ามันก็จะมีการเอาประเด็นการเมืองมาพูดทำเรื่องนิรโทษกรรมประชาชนอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเหมือนที่เราเห็นที่เราเข้าใจคือมันจะเป็นในเชิงการสื่อสารการเมืองมากกว่าเป็นการรณรงค์มากกว่าการที่จะขับเคลื่อนประเด็นนั้นให้มันออกไปไกลมากกว่าในม แต่ว่าถ้านอกจากสภามทอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะมีเหมือนกลุ่ม เรียกว่าอะไรกลุ่มชุมนุมกลุ่มอิสระแต่ว่า มันก็จะเป็นแบบเดียวกันคือเป็นการสื่อสารการเมืองมากกว่าการขับเคลื่อนเพราะเราก็เข้าใจว่าจริงๆแล้วแต่ละกลุ่มมันก็มี ข้อจำกัดหรือเปล่าอืม แต่ว่าถ้าพูดถึงการเมืองแบบชัดๆจริงๆเรานึกออกพูดได้ไหมหมายถึงว่าอาจจะนึกออกแค่ล้อการเมืองหรือเปล่าอาจจะเป็นแค่กลุ่มเดียวเราหรือเปล่าที่ ทำเรื่องการเมือง ที่มันแบบว่าเห็นภาพชัดเจนอะไรเงี้ยค่ะ อืมประมาณนี้ เราอาจจะไม่ได้มีประสบการณ์การทำกิจกรรมในคณะหรือว่ากิจกรรมอย่างอื่นมากนักก็เลยอาจจะพูดพูดถึงในมุมของล้อการเมืองได้
อ่างั้นก็เล่าในมุมของล้อการเมืองก็ได้เลยครับว่าอ่าก็ย้อนกลับไปคำถามเหมือนเดิมครับว่าที่ล้อการเมืองทำกันเนี่ยคิดว่ามันอ่าสื่อสารประเด็นต่างๆของนักศึกษาเนี่ยออกไปให้ต่อสังคมผ่านอะไรบ้าง แล้วก็คิดว่าสังคมเนี่ยเขาได้ฟังเราได้เห็นเรามากน้อยแค่ไหนในฐานะนักศึกษา
ในฐานะนักศึกษาคิดว่า ล้อการเมือง มันจะเหมือนเอาประเด็นสังคมที่ดังหรือว่าอาจจะเป็นประเด็น mass หรือประเด็นที่คนไม่ค่อยพูดถึงออกมาทำให้คนมันแบบเหมือนเรากระตุกความคิดอะไรเงี้ยค่ะอืมแต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นการเรียกว่าอะไรเหมือนเป็นการกระตุกความคิดแต่อาจจะไม่ได้ขับเคลื่อนในมุมที่ educate หรืออะไรคนมากเหมือนเป็นการสื่อสารงานศิลปะที่ให้คนไปคิดต่อเองมากกว่าอืมเราเรารู้สึกว่ามันเป็นหนึ่งในการขับเคลื่อนเพราะว่าจริงๆแล้วเรารู้สึกว่ากลไกการทำงานมันไม่ได้มีแค่การ educate ค่ะเรารู้สึกว่าการที่เราปล่อยให้คนไปคิดเองหรือว่าแบบสร้างสรรค์งานต่อไปที่มันสื่อสารกับสังคมก็เป็นสิ่งสำคัญ
โอเคก็สำหรับงานของทางเฟรมเนี่ยหลักๆก็จะเป็นในเรื่องของการทำงานของนักศึกษาที่คิดว่าส่วนใหญ่เนี่ยกลุ่มนักศึกษาปัจจุบันน่าจะเป็นการรณรงค์ภายในมหาลัยกันมากกว่าใช่ไหมครับแล้วก็สิ่งที่นักศึกษาทำสื่อสารออกไปเนี่ยอย่างของล้อการเมืองเองก็อาจจะเหมือนเป็นการ พูดถึงประเด็นขึ้นมาให้คนได้เห็นแล้วตั้งคำถามหรือว่าได้คิดขึ้นมาแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เป็นในเรื่องของการผลักดันอะไรที่มันเป็นเป็นแคมเปญใหญ่ๆออกไปซะทีเดียวประมาณนั้นนะครับในตอนนี้
ใช่ค่ะ เรามองว่า position ของเรามันเป็นการทำงานศิลปะการเมือง เป็นการเน้นการสื่อสารแล้วก็ส่งเสริมการแสดงออกทางด้านการเมือง
โอเคถ้างั้นก็อืม จากที่เฟรมเนี่ยได้พูดถึงเรื่องการทำงานภายในมหาลัยกันแล้วคิดว่า ในปัจจุบันเนี่ยเราเริ่มเห็นนักศึกษาธรรมศาสตร์เราเหมือนกันที่เริ่มไปทำงานในกรรมาธิการในสภาบ้างหรือว่าไปเป็นผู้ช่วยสสบ้างมีการไปอาจจะแค่ไปให้ความเห็นหรือว่าไปร่วมทำงานในบางส่วนหรือว่าเป็นผู้ช่วยสสไปช่วยหาเสียงอะไรก็ตามก็ดีเนี่ยคิดว่า แล้วในมุมนั้นบ้างเนี่ยอาจจะเป็นถามหลีแล้วกันว่าคิดว่า ในมุมนั้นเนี่ยการเมืองในสภามันเป็นพื้นที่ของนักศึกษาเป็นพื้นที่ของเยาวชนด้วยหรือเปล่าคิดว่าหรือว่ามันเป็นพื้นที่ของนักการเมืองอย่างเดียวว่านักศึกษาเนี่ยเราสามารถเข้าไปแล้วไปสร้างความเปลี่ยนแปลงไปทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหนกับการที่เข้าไปในสภาจริงๆ
เอ่ออย่างนี้ก็คือว่าผมผมผมติดตามการเมืองเนาะแล้วก็มีเพื่อนหลายคนเข้าไปทำเอ่อในสภาเป็นคณะทำงานอะไรก็แล้วแต่ คือคือผมคิดว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยคนในสภาผู้แทนของเราในสภาเนี่ย เมื่อนักศึกษาเข้าไปมันได้มุมมอง มันได้วิธีคิดมันได้ไอเดียมันได้ความสด เข้าไปเนาะคือ เข้าใจว่าผู้แทน อย่างน้อยที่สุดงานหนึ่งก็คือการสื่อสารกับประชาชน ในฐานะคนที่อยู่ในศูนย์กลางอำนาจ ผมคิดว่ามันมีสองสองขาที่ต้องควบคู่กันไปเนาะอันที่หนึ่งก็คือการทำงานในระบบกับการทำงานนอกระบบการทำงานในระบบเนี่ยมันก็อาจจะพูดถึงการทำงานในสภาใช่ไหมครับผ่านกฎหมายอะไรต่างๆเนี่ยส่วนการทำงานนอกระบบก็เป็นอย่างน้อยที่สุดเป็นนักศึกษาเป็นภาคประชาสังคมเนี่ย ผมคิดว่าสองอย่างนี้ต้องไปด้วยกันก็คือว่าเเราจำเป็นต้องมีคนทำงานในระบบ แต่ว่าให้มีคนในระบบอย่างเดียวไม่มีคนนอกระบบในการเรียกร้องในการรณรงค์เลยเนี่ยคนที่อยู่ในระบบมันก็จะทำงานเช้าชามเย็นชาม สุดท้ายเสียงของเราก็จะตกน้ำใช่ไหมครับหรือว่า มีแต่คนนอกระบบเนี่ย การทำให้นโยบายหรือความฝันของพวกเราเป็นจริงเนี่ยมันก็อาจจะไม่ง่ายนักเพราะฉะนั้นผมคิดว่าสองขานี้ต้องไปด้วยกันคือมีทั้งคนในระบบในฐานะผู้แทนราษฎรสสใช่ไหมครับ แล้วก็มีนอกระบบอย่างภาคประชาสังคมนักศึกษาเนี่ยไปทำงานไปด้วยกันเพื่อผลักดันวาระทางสังคมเพื่อผลักดันวาระของความฝันของเราที่เรา เขียนอ่านกันเนาะที่เราอยากจะให้เป็นเนี่ยได้สำเร็จ เป็นประมาณนี้
โอเคก็ อาจจะคล้ายๆกับวงก่อนหน้าเลยที่เขาตอบมาว่าเหมือนกับตอนช่วงหกสามกับปัจจุบันเนี่ยก็น่าจะยังคล้ายๆกันอยู่ที่ว่าในฝั่งของนักศึกษาเยาวชนเนี่ยเราก็ทำงานเรียกร้องส่วนหนึ่งว่าเราเนี่ยอยากจะเห็นอะไรซึ่งก็เหมือนที่วงก่อนหน้าเนี่ยได้พูดไปว่านักศึกษาเนี่ยสิ่งที่ดีคือมันมีความฝันมีความ active มีความคิดสร้างสรรค์ว่าเราอยากจะเห็นอะไรเกิดขึ้นมาในสังคมแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็ต้องย้อนกลับไปในเรื่องของรัฐสภาเรื่องของกลไกทางกฎหมายต่างๆว่าจะทำยังไงให้ความฝันหรือว่าสิ่งที่เราต้องการเหล่านี้เกิดขึ้นมาจริงๆเพราะงั้นมันก็เหมือนเป็นการอาจจะ เหมือนต้องไปด้วยกันถูกไหมว่าส่วนหนึ่งเนี่ยนักศึกษาประชาชนเยาวชนเราก็ต้องต้องเรียกร้องต้องทำงานอะไรของเราไปแต่ว่าในอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็อาจจะมีการไปทำงานร่วมกับทางสภากับนักการเมืองว่าสิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เราฝันอยากจะเห็นเนี่ยมันสามารถไปแก้ไขไปเปลี่ยนแปลงจริงๆได้ยังไงบ้างประมาณนั้นนะ
ใช่ใช่ครับคือในมุมหนึ่งมันก็เป็นการตรวจสอบการทำงานของผู้แทนเราไปด้วยเนาะว่าคุณทำงานตามที่คุณหาเสียงหรือเปล่าใช่ไหมคุณทำตามนโยบายของคุณที่เรียกร้องในวันเลือกตั้งหรือเปล่าใช่ไหมครับมันไม่ใช่ว่าเราเลือกตั้งสี่วินาทีในคูหาเลือกตั้งแล้วจบกันในขณะเดียวกันตลอดระยะเวลาระหว่างสี่ปีนี้มันก็เหมือนการตรวจสอบถ่วงดุล ผู้แทนของเราในสภาผ่านประชาชนเนาะว่าเฮ้ยถ้าคุณไม่ทำตามที่คุณพูดเนาะหรือว่า คำในยุคนี้ก็คือ อะไรอะแบบเราทรยศเสียงประชาชนอะใช่ไหมครับเรา เสียสัตย์เพื่อชาติอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นการทำงานในในสภาก็จำเป็นที่จะต้องใช้พลังเหล่านี้แหละในการตรวจสอบไปด้วย ใช่
ก็เป็นบทบาทที่น่าสนใจอีกทางหนึ่งเนาะว่านอกจากที่เราจะไปผลักดันไปพยายามทำอะไรของเราเองแล้วเนี่ยเรายังทำหน้าที่ไปตรวจสอบด้วยการที่มีประชาชนไปอยู่ภายในสภาทำให้นอกจากที่เราไปมีไอเดียหรืออะไรที่เราอยากจะไปร่วมทำในตัวเองเนี่ยในขณะเดียวกันเราก็ไปคอยดูว่าเออสิ่งที่เราเลือกเขาไปเนี่ยเขาทำจริงๆหรือเปล่า อ่าก็เป็นก็เป็นความสัมพันธ์ที่น่าสนใจมากแล้วก็ถ้างั้นเรามาต่อกันดีกว่าว่าอ่าของของทางทันหยกเองเนี่ยเราเข้าใจว่าที่ได้ไปร่วมทำกับทำเป็น artist ไหมฮะว่าแบบมีการอ่าออกแบบ การสื่อสารต่างๆที่ใช้ศิลปะเนี่ยในการมาถ่ายทอดประเด็นทางสังคมหรือว่าเป็นการอ่ามีอะไรบ้างนะเป็นใช้มี performance ด้วยหรือเปล่านะแล้วก็เป็นอ่าการใช้ความหมายใช้อ่าศิลปะใช้สัญลักษณ์ต่างๆใช่ไหมให้อ่าเหมือนสื่อสารประเด็นให้คนมาเข้าถึงง่ายขึ้นประมาณนั้นหรือเปล่าก็เลยอยากจะถามทางทันหยกครับว่าคิดว่าศิลปะการที่มาใช้สื่อสารประเด็นทางสังคมเนี่ยมันเอามาทำได้ยังไงบ้างแล้วก็ทำไมทางทันหยกเองเนี่ยถึงเลือกที่จะมาใช้ศิลปะในการถ่ายทอดประเด็นพวกนี้ฮะ
จริงๆเมื่อกี้ตอนแนะนำตัวลืมบอกว่าเป็นศิลปินด้วยคือหลักๆเราทำงานเป็นภาพประกอบจะไม่ใช่งานกราฟิกหรือว่าเป็นสาย performance แต่ว่าอันนั้นเหมือนแบบก็ไปไปจอยบ้างที่เราแบบสมัครเอาเองอะไรเงี้ยแล้วแบบเออเราก็ได้แต่ไม่ได้ทำเองทีนี้ก็กลับมาว่าทำไมต้องใช้ศิลปะเนาะคือเราอ่ะก็ชอบวาดรูปมาตั้งแต่เด็กๆแล้วแหละแล้ว แบบคือหลายคนอาจจะมองว่าเออการวาดรูปมันก็เป็นเรื่องของเด็กๆอะไรเงี้ยแต่ว่าเออโตมาเดี๋ยวมันก็คงหายไปเองตามช่วงวัยอะไรเงี้ยเหมือนว่าเออพอมันโตขึ้นมันก็ต้องแบบมีเรื่องอื่นที่มันต้องไปสนใจมากกว่าเช่นเรื่องเรียนเรื่องการทำงานอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ค่อนข้างยึดมั่นกับการวาดรูปประมาณนึงคือเราเราชอบมากๆอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบกลายเป็นว่าการวาดรูปอะมันพาให้เราไปเห็นโครงสร้างอื่นของสังคมอะไรเงี้ยที่เรารู้ว่ามันยังจำเป็นต้องพัฒนาต่อให้ดีขึ้นอะไรเงี้ยไม่ว่าจะแบบเรื่องของการศึกษาที่ก็ยังให้ค่ากับการวาดรูปแบบน้อยกว่าวิชาอื่นๆอะไรเงี้ยหรือสายงานอื่นๆหรือว่าพวกค่านิยมในสังคมว่าเออการเป็นศิลปินมันไส้แห้งมันไม่มีงานทำอะไรเงี้ยมันก็เออมันเป็นสิ่งที่แบบเออลดความกำลังใจของเราด้วยในช่วงนั้นอะไรเงี้ยรวมไปถึงแบบเรื่องสาธารณสุขคือเราก็แบบมาพร้อมกับการเป็นโรคไบโพล่าเนาะในช่วงนั้นแล้วแล้วมันก็ทำให้เห็นว่าเออการวาดรูปมันก็ช่วยได้อะไรเงี้ยแต่เราก็เห็นข้อจำกัดของสาธารณสุขเหมือนกันที่ เออไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าถึงจิตแพทย์เข้าถึงการรักษาได้อะไรเงี้ยแล้วก็การที่เอาศิลปะมาใช้เนี่ยคือมันสามารถเชื่อมคนได้ค่อนข้างมากอย่างล้อการเมืองเนี่ยก็เอาศิลปะมาแบบเออชวนให้คนคิดต่อเหมือนกันของเราก็มองคล้ายๆกันก็คือว่าหนึ่งคือศิลปะมันอาจจะใช้เชื่อมกับคนต่างวัยต่างความคิดได้ในการแบบโอเคเรามาทำงานร่วมกันเราเรามีภาพความฝันยังไงต่อสังคมอย่างเงี้ยหรือว่าเออเราอยากจะสื่อสารยังไงว่าเออเราอยากเห็นภาพสังคมที่ดีขึ้นเนี่ยเป็นยังไงอะไรเงี้ยศิลปะมันก็ช่วยสื่อสารตรงนี้ได้เป็นแบบเออรูปแบบสันติวิธีคือมันไม่ต้องใช้อะไรที่รุนแรงอะไรเงี้ยเออมันก็แค่แบบเออคนมาวาดภาพทำงานอย่างนี้กันหรือว่าบางทีมันเป็นการเชิญชวนคนที่อาจจะยังไม่เข้าใจประเด็นที่มันมีความแบบซับซ้อนมันมีความยากแบบเรื่องของกฎหมายหรือสถานการณ์ต่างๆที่มันอาจจะต้องแบบเออใช้การย่อยข้อมูลนานอะไรเงี้ยศิลปะแบบ performance ก็ดีหรือว่าแบบกราฟฟิตี้ก็ดีอะไรเงี้ยมันก็แบบเออดึงดูดให้คนแบบเข้าไปมีส่วนร่วมไปชมไปลองแบบดูว่าเออเขากำลังพยายามจะสื่อสารประเด็นอะไรอะไรเงี้ยเออมันเกี่ยวข้องกับประเด็นในสังคมยังไงบ้างหรือหรือว่าอย่างสุดท้ายก็คือเรื่องของการแบบเออท้าทายความคิดหรือว่าเปิดมุมมองใหม่เนาะเพราะว่าเราอาจจะมีความเชื่อเก่าๆในสังคมอะไรเงี้ยที่เออเราก็รู้แหละว่ามันต้องเปลี่ยนแต่ว่าเราอาจจะยังไม่รู้ว่าเออมันจะเปลี่ยนในทิศทางไหนหรือว่ามันจะพอเป็นอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยดังนั้นการที่หยิบสัญลักษณ์เดิมที่เราใช้ในสังคมแบบเออเราอาจจะมีภาพบางอย่างอะไรเงี้ยที่แบบเออถูกแทนด้วยสัญลักษณ์ผ่านรูปภาพผ่านสีอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราลองลองบิดลองทดลองดูว่าเออถ้าเราลองเปลี่ยนให้มันเป็นอย่างอื่นอะไรเงี้ยมันจะเป็นยังไงประมาณนี้
อ่าก็เป็นบทบาทที่น่าสนใจมากเลยที่ว่าเวลาเราพูดถึงเรื่องของการเรียกร้องการผลักดันประเด็นทางสังคมการเมืองเนี่ยเรามักจะนึกถึงแต่อาจจะเป็นเรื่องทางวิชาการบ้างหรือว่าเรื่องทางการเมืองเรื่องการเรียกร้องโดยตรงแต่ว่าศิลปะเนี่ยก็คืออย่างแรกก็คือเหมือนเป็นเรื่องการที่ทำให้เรื่องพวกเนี้ยเป็นสิ่งที่เข้าถึงคนง่ายขึ้นมันเป็นการเชื่อมโยงเรื่องของประเด็นที่อาจจะดูไกลตัวดูยากให้กับให้เข้าถึงตัวคนที่กว้างขึ้นที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นการเติมเต็มช่องว่างด้วยหรือเปล่าสำหรับคนที่อาจจะยัง อ่าไม่เก็ตหรือว่าอาจจะยังไม่ได้ไม่ได้สนใจส่วนหนึ่งแต่ว่าการพอมันมีศิลปะมาเนี่ยเหมือนเป็นสื่อกลางที่ทำให้อ่าคนกับประเด็นยากๆประเด็นซับซ้อนไกลตัวเนี่ยมันเชื่อมโยงเข้าหากันแล้วก็ศิลปะเนี่ยก็ยังเป็นเรื่องที่สามารถทำให้เราตั้งคำถามหรือว่าท้าทายชุดความเชื่อหรือว่าอ่าค่านิยม บางอย่างได้อีกด้วยใช่ไหมเป็นประเด็นเป็นฟังก์ชันที่น่าสนใจมากๆที่ปกติแล้วเนี่ยเราค่อนข้างจะถูกมองข้ามกันไปเยอะเลยก็เป็นมุมที่น่าสนใจมากๆเลยแล้วก็ ถ้างั้นเราลองย้อนกลับมาต่อว่าจากที่หลีเนี่ยบอกว่า ปัจจุบันมีการทำเป็นอะไรของแซบฮับใช่ไหมแล้วก็ดอททีด้วยที่ขายไปซะเยอะเลยก็คืออ่างั้น จากที่เราฟังหลายๆมุมมาแล้วอยากลองย้อนกลับมาในมหาลัยเราบ้างว่าจากที่หลีเนี่ยมีทำงานในมหาลัยหลายๆอย่างเลยที่เป็นงานก็อาจจะคล้ายๆวันนี้นิดนึงไหมมีการจัดเสวนาอะไรประมาณนี้เนี่ยอยากรู้ว่า งานประเด็นเนี่ยในมหาลัยธรรมศาสตร์เราเนี่ยมีการทำอะไรรูปแบบไหนกันบ้างแล้วก็เออก็เหมือนเดิมกับคำถามของคนอื่นก็คิดว่างานสายเนี่ยมันสามารถสื่อสารหรือถ่ายทอดอะไรออกไปได้มากน้อยแค่ไหน
ผมผมกับกล็อก ที่เราก็ชวนคนที่สนใจ เกี่ยวข้องกับนโยบายสาธารณะเนี่ยมามาพูดคุยกันเนาะจริงๆแซฟคือแซฟเป็นพื้นที่อ่ะในการที่จะทำให้ ความคิดเห็นหรือว่าความฝัน เรื่อง นโยบายสาธารณะเรื่องรัฐสวัสดิการอะไรเงี้ย ว่ามันหน้าตาหน้าตาเป็นยังไงผมคิดว่าแซฟสร้างสองอย่าง ก็คือสร้างคน นักศึกษาที่เข้ามาในในกลุ่มกิจกรรมนี้เนี่ย จริงๆหน้างานของแซฟมีหลายอย่างเนาะมีทั้งการเขียนบทความการทำพอดแคสต์หรือการทำเสวนานะครับแล้วก็มีเวิร์กช็อปใช่ไหมคือเราพยายามที่จะพัฒนาศักยภาพของนักศึกษาในการที่จะสื่อสารเรื่องซึ่ง ตัวเองสนใจเนี่ยออกมาเป็น output เนาะออกมาเป็นงานเขียนออกมาเป็นงานเสวนาเนี่ย ก็ผมคิดว่าอันแรกคือการสร้างคน อันที่สองคือการสร้างความเข้าใจกับสังคมเนาะเมื่อคนเหล่านั้น ได้พัฒนาตัวเองพัฒนาศักยภาพตัวเองเนี่ยในมุมหนึ่งก็คือเราสร้างความเข้าใจกับสังคมเรื่องการมีรัฐสวัสดิการการมีนโยบายสาธารณะเนาะเราเรา คือผมอย่างนี้คือสังคมนี้เนี่ยมัน มันโหดร้ายกับเราเกินไปหรือเปล่าถูกไหมครับว่า ชนชั้นนำจำนวนมากเนี่ยสูบทรัพยากรจากพวกเราจากคนส่วนใหญ่ในประเทศ เพื่อประโยชน์ของตัวเองไม่กี่คน แต่คนส่วนใหญ่ในประเทศจะมีชีวิตที่ดีจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีจะมีระบบการศึกษาที่มีคุณภาพต้องได้รับการอนุญาตจากพวกเขา ใช่ไหมครับเรา เพราะฉะนั้นความฝันของเราคือการที่เรามีชีวิตที่ดีได้โดยเป็นสิทธิ์เป็นโอกาสที่เท่าเทียมกันบนพื้นฐานของเราเชื่อว่าคนเท่ากัน ถ้าเราเชื่อว่าคนเท่ากันแล้วเนี่ยมัน นโยบายสาธารณะเนาะไม่ว่าจะเป็นรัฐสวัสดิการต่างๆมันเป็นเรื่องของการเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุข ความเป็นมนุษย์ของเราเนี่ย มันทำให้เรา เอ่อยินดียินร้ายกับผู้อื่นได้ โดยที่ เรื่องนั้นอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเราโดยตรง นั่นคือนั่นคือความฝัน ของผม แต่ความฝันของแซฟเนี่ย คือการได้ฝัน คือการให้คนได้มีพื้นที่ได้ฝันน่ะเรา เราเรียนจบไปใช่ไหมเราเข้าไปทำงานเนี่ย บางคนก็ แทบจะไม่ได้ฝันแล้วเพราะว่ามีหนี้กยศอยู่ใช่ไหมทำงานก็ต้องส่งที่บ้านบ้านก็ต้องผ่อนรถก็ต้องผ่อน เอ่อคนที่บ้านเจ็บป่วยเนี่ยก็ต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมากในการรักษาเพราะฉะนั้นโอกาสในการฝันของเขามีน้อยมากเลย เพราะฉะนั้นผมยืนยันว่าการ แซฟพยายามจะสื่อสารว่าการมีรัฐสวัสดิการเนี่ยมันคือการสร้างพื้นที่ให้เราได้ฝันมากขึ้น การมีการศึกษาที่ดีการการเข้าถึงการศึกษาที่ดีเนี่ยควรจะเป็นเรื่องที่ใกล้บ้าน ใช่ไหมเรา ฝันถึงระบบประกันสุขภาพที่ดีมันควรจะเป็นเรื่องที่เราเข้าถึงได้ไม่ใช่การจ่ายทรัพยากรมากๆเพื่อเข้าถึงระบบการรักษาพยาบาลที่ดี หรือแม้กระทั่งขนส่งมวลชนสาธารณะเนี่ย ก็จำเป็นที่ต้องเป็นคุณภาพที่ดีราคาถูกเข้าถึงได้ไม่ใช่ว่าต้องอยู่ในกรุงเทพเท่านั้นเราถึงจะมีระบบขนส่งสาธารณะที่ดีเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยแซฟพยายามจะสื่อสารนะเราพยายามจะให้คนเข้ามานำเสนอหมายถึงว่าออกมาเป็นเอาพุตออกมาเป็นบทความวิชาการเพื่อสื่อสารกับคนเราต้อง เมื่อเรามีคนที่เข้าใจเรื่องที่เราจะสื่อสารมากเนี่ยความฝันของเราความฝันในการมีรัฐสวัสดิการที่ถ้วนหน้าไม่ต้องพิสูจน์ความยากจนหรือความฝันของนโยบายสาธารณะต่างๆที่เราอยากจะเห็นอยากจะได้เป็นเนี่ยเออมันจะได้เกิดขึ้นจริงเมื่อกี้พี่นัทวงเมื่อกี้บอกว่าเรา วัยนักศึกษาเนี่ยคือวัยที่เราได้ฝันเนาะแต่ว่าผมก็ขายของนิดนึงก็คือแซฟเนี่ยเป็นพื้นที่ให้คุณได้ฝันน่ะใช่ไหมครับในการที่จะเอ่ออยากจะมีชีวิตที่ดี เอ่ออีกอันหนึ่งก็คือ ร้านน้ำชาขอแวะนิดนึงเพราะว่าใกล้วันงานแล้วอยากจะชวนทุกคนมานะครับก็ร้านน้ำชาเป็นฝ่ายหนึ่งในมหกรรมระพีวิชาการของคณะนิติศาสตร์นะครับเอ่อเรายืนยันมาตลอดตั้งแต่ปีแรกๆที่ผมทำเนี่ยว่าพื้นที่นี้คือพื้นที่เอ่อพื้นที่ปลอดภัย บนพื้นฐานเราเชื่อว่ามีเสรีภาพทางวิชาการอย่างน้อยที่สุดในมหาวิทยาลัย แล้วก็เราก็ยืนยันว่าเราจะหยิบประเด็นที่แหลมคม หยิบประเด็นที่สังคมถกเถียงออกมาพูดคุยออกมา เอ่อนำเสนอออกมาให้สังคมถกเถียงแลกเปลี่ยนกัน ในสภาพสังคมแบบนี้เนี่ยใช่ไหมครับเราเห็นว่าเอ่อในใน ในสภาพสังคมที่ความคิดชาตินิยมมันเฟื่องฟูมากๆในความในความรับรู้ของเรา การสื่อสารประเด็นแบบเนี้ยการสื่อสารว่าเอ่อมีพี่ที่ผมรู้จักสื่อสารว่าเด็กกัมพูชาคนได้เรียนในโรงเรียนไทยเนี่ยก็โดนทัวร์ลงหนักมากใช่ไหมครับ แต่ว่าเราไม่คิดว่าเรื่องนี้แปลกบ้างหรอถูกไหมครับเราไม่คิดว่าเอ่อเด็ก กัมพูชาควรจะไม่ได้เรียนในโรงเรียนไทย หรือว่าเขาควรได้เรียนเพราะเขาเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนั่นก็เป็นเป็นเป็นหัวข้อเป็น part หนึ่งซึ่งร้านน้ำชาก็จะมาเอ่อใช้เป็นพื้นที่ได้ครับผมปีนี้ก็คุยเรื่องเอ่อ spoil เล็กน้อยก็คือปีนี้คุยเรื่องความมั่นคงครับคุยเรื่องกองทัพซึ่งเป็นสถานการณ์เอ่อในที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน อีกวงหนึ่งคุยเรื่อง การปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม เพราะว่าเพื่อนพี่น้องเราหลายคนก็ได้รับผลกระทบจากปัญหากระบวนการยุติธรรม ที่ ดูแล้วจะไม่จะไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ก็จริงๆเราก็ทำสองหลักสองอย่างนี้เป็นเป็นเป็นงานหลักๆตอนนี้แล้วเราก็คิดว่าพื้นที่แบบนี้เป็นพื้นที่ที่ให้นักศึกษาทุกคนได้ลองผิดลองถูกได้ เนาะนักศึกษาเข้ามาในแซฟหรือในระพีเองเนี่ยมัน มันไม่มีใครมาชี้หน้าด่าเราหรอกใช่ไหมว่าเฮ้ยคุณทำไมทำไม่ดีทำไมเออทำแล้วคนได้รับผลกระทบอะไรต่างๆมันเป็นพื้นที่ลองผิดลองถูกในมหาวิทยาลัยแต่ว่าเมื่อคุณเข้าไปทำงานอย่างน้อยที่สุดในสภาเนี่ยมันก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะชวน ว่าถ้าสนใจเนาะเรื่องนโยบายสาธารณะเรื่องเอ่อการทำรัฐสวัสดิการเนี่ยก็แซฟจะเปิดรับสมัครเร็วๆนี้ <laughs> แซฟจะเปิดรับสมัครเร็วๆนี้นะครับก็ก็ลองลองคุยกันได้หรือว่าถ้าสนใจก็เข้าไปที่ ไอ จี นะครับแซฟหับนะครับก็ขายของนิดนึง <laughs> ครับประมาณนี้